4เหรียญที่ระลึก หายากรีบเก็บก่อนราคาแพง
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ4เหรียญที่ระลึกหายากนะครับที่น่าเก็บสะสมเป็นเหรียญอะไรมาดูกันนะครับ เริ่มจากเหรียญที่1เลยนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2525 นะครับสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับพ.ศ. 2525 ประเทศไทยนะครับเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญ5บาทนะครับ ที่เป็นวาระพิเศษที่น่าเก็บสะสมนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญนี้เนี่ยอยู่ที่5ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกเนาะก็เหรียญนี้เนี่ยถ้าใครมีผมแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเหรียญนี้เนี่ยราคายังไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่า ยังมีนักสะสมเนี่ยที่ ยังมีเยอะกันอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บไว้เก็งกำไรนะครับเพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่หลัก10กลางๆถึงหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ค่อยแพงนะครับเพราะว่าที่จะขายได้แพงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงอะไรพวกนี้นะครับก็จะขายได้แพงหน่อยแต่ถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะยังไม่แพงนะครับเพราะว่าในกลุ่มนักสะสมเนี่ยมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ก็เหรียญนี้ใครมีผมแนะนำให้เก็บไว้ก่อนเนาะเหรียญที่2นะครับเป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นวาระมหามงคลพระชนมพรรษา60นะครับเป็นเหรียญ10บาท5ธันวาคมปี2530นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลนะครับจำนวนการผลิตมีเพียง 500,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ 500,000 เหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ยถือว่าหายากนะครับผมพูดเลย 500,000 เหรียญถือว่าเริ่มหายากขึ้นมาแล้วนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแรงนะครับสำหรับเหรียญนี้เนาะก็ราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่ายัง ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับ ก็หลัก10กลางๆถึงหลักร้อยต้นๆเนาะถ้าจะแพงเนี่ยจะต้องเป็นเหรียญ วาระพิเศษนะครับก็คือจะต้องเป็นเนื้อเงินกับเนื้อทองคำนะครับยิ่งพวกเหรียญขัดเงา นะครับยิ่งพวกเหรียญขัดเงายิ่งมีราคาแพงแต่ขัดเงาไม่ใช่แบบนี้นะครับขัดเงาเนี่ยจะเป็นเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญนิกเกิลขัดเงาเนี่ยก็จะเป็นเหรียญสีออกดำๆหน่อยนะครับ ขัดเงานี่คือทางกองกษาปณ์เขาจะทำออกมานะครับไม่ใช่เราไปขัดกันเองนะครับไม่ใช่นะเหรียญขัดเงาเนี่ยคือกองกษาปณ์เขาทำออกมานะครับไม่ใช่ว่าใครไปพ่นไปลงสีไปทำกันเองไม่ใช่นะครับถ้าเป็นเหรียญขัดเงาเหรียญเนื้อเงินเนื้อทองคำเนี่ยก็จะแพงหน่อยนะครับก็แต่ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ราคายังไม่แพงนะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ เหรียญที่3ที่น่าเก็บสะสมเป็นเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังนะครับให้ดูปุ๊บ เป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญ10 บาทรัชมังคลาภิเษก2 กรกฎาคม 2531 นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาท นิกเกิลนะครับจำนวนการผลิตคือ 500,000 เหรียญนะครับเท่ากับเหรียญที่แล้วเลยนะครับ จำนวนการผลิตเท่ากันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะครับถึงแม้ว่า มีคนติดตามในเพจผมเนี่ยก็ในระดับหนึ่งนะครับใน YouTube ใน Facebook ก็ในระดับหนึ่งแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเห็นน้อยนะครับผมใช้คำว่าเห็นน้อยมากนะครับแต่ไปเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับคนที่ถือไว้เยอะเนี่ยก็คือพวกนักสะสมนั่นแหละนะครับก็ราคาซื้อขายอาจจะยังไม่ค่อยแพงนะครับ2เหรียญนี้เนี่ยราคาอยู่ที่10กลางๆไปจนถึงหลักร้อยต้นๆนะครับราคายังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับแต่ อนาคตเนี่ยใครจะไปรู้นะครับว่าเหรียญพวกนี้อาจจะมีราคาแพงก็ได้นะครับ ก็ผมเลยพยายามมาแนะนำเพื่อนๆว่าบางเหรียญเนี่ยที่ปัจจุบันยังไม่แพงไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่แพงนะครับเพราะว่าอย่างเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยแต่ก่อนบางเหรียญก็ไม่ได้แพงเลยนะครับอย่างเหรียญ ADA เนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้แพงนะครับหรืออย่าง Bitcoin อย่างเงี้ย Bitcoin เมื่อ10ปีที่แล้วก็ไม่ได้แพงนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยโหราคาหลักล้านไปแล้วนะครับ Bitcoin นะครับหรือ ADA เนี่ยพีคสุดเนี่ยก็ แตะร้อยไปแล้วนะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าบางเหรียญเนี่ยราคาปัจจุบันน่ะยังไม่แรงผมเข้าใจนะครับทุกคนก็อยากขายได้ผมก็อยากขายแต่ปัจจุบันเนี่ยเหรียญพวกนี้ราคายังไม่แพงนะครับ คือหลายคนอาจจะบอกพี่ เหรียญพวกนี้หายากนะสำหรับผมสำหรับหนูสำหรับลุงสำหรับป้าใช่ครับแต่คุณอย่าลืมนะว่าสำหรับนักสะสมเนี่ยจะมีกลุ่มของเขาอยู่นะครับไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับสำหรับพวกนักสะสมเนี่ยก็เหรียญพวกนี้เลยปัจจุบันยังไม่ค่อยแพงนะครับอนาคตอาจจะขึ้นได้ดังนั้นผมจึงแนะนำว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญนี้ที่ผมแนะนำนะ เป็นเหรียญนี้นะครับด้านหน้า นี่ด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลัง เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญ20 บาทนะครับ120 ปีกระทรวงการคลังพ.ศ. 2418 ถึง 2538 นะครับก็ตรงกลางเนี่ยก็เป็นรูปนกเนาะก็ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับเป็นเหรียญเนื้อคิวโปนิเกิลจำนวนการผลิต 800,000 เหรียญนะครับปัจจุบันราคาก็อยู่ที่หลัก10กลางๆถึงหลักร้อยต้นๆเช่นกันนะครับก็ เป็นเหรียญที่ปัจจุบันเนี่ยก็ เริ่มมีนักสะสมบางท่านมาสนใจเก็บสะสมกันแล้วนะครับแต่ ถึงราคายังไม่แรงเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับเพราะอย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับวงการเหรียญเนี่ยมีช่วงพีคที่สุดมาแล้วช่วงหนึ่งก็คือช่วงปลายปี 2559 นะครับช่วงปลายปี 2559 เนี่ย ช่วงนั้นน่ะเอาง่ายๆเหรียญเนี่ย แพงหมดนะครับเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึกอะไรแพงหมดสำหรับช่วงปลายปี 59 ใครที่เก็บมาก่อนช่วงนั้นเนี่ยโอ้โห ราคาขึ้นแบบมากมายมหาศาลนะครับเรียกกันได้ว่ารวยแบบ จะรวยก็ช่วงนั้นแหละนะครับแล้วก็เหรียญ ที่ขึ้นเร็วแล้วก็มีราคาแรงสุดๆในช่วงนั้นเนี่ยก็คือเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ก็คือเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญบาทครุฑปี 17 นะครับในช่วงนั้นนะครับเหรียญบาทครุฑปี 17 เนี่ย ในช่วงปลายปี 59 เนี่ยเหรียญบาทครุฑปี 17 อ่ะจากเหรียญราคา ไม่แพงอ่ะ ปลายปี 59 อ่ะคือถ้าสภาพผ่านใช้นะครับแค่ผ่านใช้นะก็หลักร้อยแล้วอ่ะถ้าสภาพสวยๆนะครับผมบอกเลยว่าช่วงนั้นนะ โอ้โหสวยๆเนี่ยไปถึงหลายพันเลยนะครับแล้วก็มีคนซื้อนะครับแย่งกันซื้อนะครับไม่ใช่แบบ หาคนซื้อยากด้วยนะครับก็ผมบอกแล้วว่าบางอย่างอ่ะช่วงนี้ยังไม่แพงอย่างสีเหรียญเนี่ยปัจจุบันก็ถือว่ายังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับแต่ใครจะไปรู้ครับว่าในอนาคต4เหรียญนี้อาจจะแพงมากๆก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็น4เหรียญที่ผมมาให้ข้อมูลความรู้แนะนำให้เก็บสะสมเอาไว้ก่อนนะครับแล้วถึงเวลาขายเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลความรู้กันอีกทีนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ